ค่ะหนูชื่อเด็กหญิงพิชยามกงชองค่ะ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สองทับสองค่ะ จะมาท่องบทอักขยานไก่เอ๋ยไก่แจ้ค่ะ ไก่ เอ๋ยไก่ แจ้ ถึงยามขันขันแทรกกระชับเสียง กูคอเรื่อยร้อง สองสำเนียง ฟังเพียนบรรเลง วังเวงดัง ถ้า ตัวเราเรานี้ มันนึกถึงคุณครูผู้ฝึก สอนสั่ง ไม่มากนักสักวัน ละสองครั้ง คงตั้งแต่สุขทุกวันเอ่ยขอบคุณค่ะ
อ้าวต่อไปสองทับหนึ่งอันนี้สองทับสองแซงก่อน ขอเสียงสองทับหนึ่งสองทับหนึ่งมาเลยลูกร้อยกรองบทอาขยานนะคะ ให้แนะนำตัวเองเลย
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชนกนันท์กองชุม เป็นตัวแทนชั้นป สองทับหนึ่งค่ะ กาเอ๋ยกาดำ รู้จำรู้จักรักเพื่อน ได้เยื่อเพื่อแผ่ไม่แช่เชือน รีบเตือนพวกพ้องร้องเรียกมา เรือนกลุ่มรุมร้อมพร้อมพัก น่ารักน้ำใจกะไรนะ การเผื่อแผ่แน่พอหนูจงดูกา มันโอบอารีรักดีนักเอ่ย
เก่งมากเลยนะคะปรบมือดังให้แล้วใช่ไหมคะผ่านไปแล้วปหนึ่งกับปสอง